อืมมาแล้วมาแล้ว มาอีกตัวแล้วหนึ่งมาอีกตัวแล้ว
อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ฟาร์มจระเข้ปัทมาศครับพิษณุโลกมีฟาร์มจระเข้แล้วนะ
อ๋อ โอ้อันนี้ทำอะไรอยู่
ให้อาหารหนูตะเภากับกระต่าย
อ๋อ
นี่อีกหน่อยคงพัฒนาเป็นที่พักผ่อนสวนสาธารณะของครอบครัวครับ
โอ้ยดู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 ข้างล่างเพียบ แล้วตัวนั้นคืออะไรน่ะ
กระต่ายมันนอนกลางวันอยู่
อืม อยู่แถวไหนคะตรงเนี้ย
อยู่แถวบางระกำครับ
อ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารเสร็จแล้วไปดูจระเข้ต่อนะ ตอนนี้อยู่ไหนคะคุณชาย
ฟาร์มจระเข้ปัทมาศครับ
โอ้ไหนไม่เห็นมีจระเข้สักตัวเลย
นู่นน่ะข้างล่างอ่ะเต็มเลย
ว้ายไปดูใกล้ๆได้ไหมอ่ะ
อืมเราไปดูด้วยกันไป
ไป
มันไม่มีตัวใหญ่นะเพราะว่าฟาร์มเขาเพิ่งเปิด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อีกหน่อยเขาจะทำตรงนี้ด้วย
หืม
อีกหน่อยเขาจะทำตรงนี้ด้วยเป็นเป็นคล้ายๆน้ำตก
คืออะไร
นอนนะ
อ๋อ แล้วก็ให้มันกระดึบกระดึบมาเงี้ยเหรอ
อ่าได้ครับ
มาแวว ฮัลโหล อ่ะเหยียบหน้าเพื่อน ไหนอธิบายหน่อยค่ะ ว่ามันทำไมเดินมาหาเราคะคุณชายเขาเถิบมาอย่างนี้สิคะ
สงสัยตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาให้อาหารกันนะครับ
รู้สึกก็มันเดินหาคุณชายเต็มเลยนะคะ
อ่าพอมันพอมันเห็นคนมันก็เลยเดินมาหาคนเพราะคิดว่าคนจะให้อาหารมันนะครับ
โอ้คุณชายยอมสละตัวเองให้มันกินหน่อยได้ไหมคะ
อืมคงไม่ละครับดูสายตาของมันดูเล่าร้อนเหลือเกิน
<laughs> bye bye ก่อนค่ะ bye bye ก่อน
บ๊ายบายครับแวะมาได้นะครับ
ตอนนี้นุ้งจระเข้นะคะ ทยอยเดินกันมาหาเราแล้วนะคะ
นี่ครับ
นุ้งจระเข้ทยอยเดินกันมาหาเราแล้วนะคะ เพราะว่านุ้งจระเข้รู้แล้วว่าตอนนี้คุณชายนะคะกำลังจะทำการให้อาหารนะคะ อุ้ย คุณชายคะอย่ามือสั่นนะคะ เห็นเห็นไก่สดแล้วก็จะกินเองตลอดเลยนะคะ คุณชาย อุ้ยนุ้งจระเข้เดินมาไกลมาก
มาเคาะเรียกด้วย
เอาเหรอ โอ้เขามีวิธี ไอ้ยะ เอ้ย ไอ้ ไหนไหนไหนพี่ชายอย่าโยนไกลโยนใกล้ๆ เออ ไอ้ายบับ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  มาแล้ว หมบโอ้ โอ้โห